สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TG-Betta Genetic ครับ เดินทางมาถึงการแบ่งปัน อี พี ที่ เก้าสิบสาม อัปเดตแล้วครับคุณผู้ชมครับ เริ่มต้นด้วยปลาหนุ่มดาวรุ่งเวอร์ชั่นใหม่ๆที่คัดขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นเกรดพ่อพันธุ์ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม กว่าๆนะครับ สายพันธุ์เป็น multicolor metallic copper ครับ pattern สวยๆโครงสร้างสวยๆครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบสไตล์นี้ครับหรือมองหาพ่อพันธุ์ดาวรุ่งดีๆสักตัวครับแนะนำตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ number หนึ่งครับแบ่งที่สองห้าศูนย์ครับสำหรับท่านใดที่ subscribe เข้ามาใหม่นะครับช่องทางการติดต่อนะครับคุณผู้ชมครับผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าเดินทางเหมาเหมาที่แปดสิบนะครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะจองกี่ตัว F กี่ตัวก็แปดสิบครับ ชมต่อมาที่ number สองคุณผู้ชมครับมาดู multicolor metallic บ้างครับตัวนี้ครับ pattern balance เลยครับท่านใดมองหาพ่อพันธุ์ดีๆครับคุณผู้ชม แนะนำตัวนี้อีกหนึ่งตัวครับสำหรับท่านที่มองหา multicolor metallic นะครับดูสีสัน balance ทั้งตัวเลยครับคุณผู้ชมครับ number สองครับแบ่งที่สามห้าศูนย์ครับ ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ base น้องเป็น yellow นะครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ปลาย หนึ่งจุดสี่ ต้นครับ พร้อม breed พร้อมพัฒนานะครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ ชมต่อมาที่ number สามคุณผู้ชมครับมาดูในส่วนของสายพันธุ์ที่ อวตารเอา crossbreed ออกไปครับอีกหนึ่งข้อครับที่ อวตารครับเอา crossbreed กับ multicolor metallic ครับ ชุดนี้เป็นชุดหัวบ่อที่คัดขึ้นมาเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับเป็นชุดที่ ผมคัดไว้ทำสายนะครับก็มาแบ่งปันให้คุณผู้ชมบางตัวครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ number สามคุณผู้ชมครับเม็ดลายตุ๊กแกผสมผสานครับ กับกลุ่มเกล็ดเคลือบเงาได้ลงตัวดีจริงๆครับแล้วดูโครงสร้างดูหางดูตะเกียบคุณผู้ชมครับดูหัวครับตรงนี้ number สามครับแบ่งให้ที่สี่ห้าศูนย์ครับ ท่านใดชอบสไตล์นี้ครับก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ F ลึกๆนะครับแล้วก็อัตราการลอกดีมากครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จ่ายสีสันที่หลากหลายด้วยครับตัวนี้ ชมต่อมาที่ number สี่คุณผู้ชมครับ multicolor metallic copper ครับก็เป็นสไตล์กลุ่มเกล็ดเคลือบเงานะครับคุณผู้ชมครับ base น้องเป็น red นะครับตัวนี้คุณผู้ชมตัวนี้หล่อมากครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม กว่าๆครับ กำลังจะเดินทางเข้า หนึ่งจุดสี่ ครับ number สี่ครับท่านใดชอบสไตล์นี้ผมแบ่งให้เบาๆที่หนึ่งแปดศูนย์ครับ ต่อมาครับผู้ชมครับ number ห้าครับ multicolor metallic copper เช่นเดียวกันครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับ พร้อม breed พร้อมพัฒนาครับ base น้องเป็น yellow นะครับตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบสไตล์นี้ครับก็สามารถจับจองได้นะครับเครื่องใหญ่ๆแต่เก็บหล่อๆครับ number ห้าแบ่งที่หนึ่งแปดศูนย์ครับคุณผู้ชมครับ ชมต่อมาที่ number หกคุณผู้ชมครับ multicolor metallic copper เช่นเดียวกันครับ base น้องเป็น yellow นะครับเป็นชุดใหม่ที่เพิ่งคัดขึ้นมาครับไซส์อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสาม กว่าๆนะครับคุณผู้ชมครับ ยังเป็น junior size อยู่นะครับ pattern และฟอร์มยังมาได้เยอะเลยครับตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ number หกครับแบ่งให้เบาๆที่หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ ชมต่อที่ number เจ็ดคุณผู้ชมครับ multicolor yellow base ครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับกำลังจะเดินทางเข้า หนึ่งจุดห้า ครับ base น้องเป็น yellow นะครับใส่หน้ากากมาให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับพร้อม breed พร้อมพัฒนาครับ ท่านใดชอบสไตล์นี้ครับก็สามารถจับจองได้นะครับแบ่งให้เบาๆที่หนึ่งแปดศูนย์ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับคุณผู้ชมครับผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วครับค่าเดินทางเหมาเหมาที่แปดสิบนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะ F กี่ตัวจองกี่ตัวก็แปดสิบครับ ชมต่อมาที่ number แปดครับคุณผู้ชมครับมาดูสไตล์ลายทหารกันบ้างครับ <coughs> สายพันธุ์เป็น multicolor metallic นะครับคุณผู้ชมครับก็ pattern ของน้องนี่ออกสไตล์เป็นลายทหารนะครับแล้วก็ในส่วนของชายน้ำกระโดง ก็จะมีกลิ่นอายความเป็นม่วงๆเข้ามาแจม pattern นะครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ พร้อม breed พร้อมพัฒนาครับท่านใดชอบสไตล์นี้ครับ number แปดครับแบ่งที่หนึ่งแปดศูนย์ครับ สไตล์นี้ออกค่อนข้างที่จะเร็วมากนะครับลงทุกครั้งก็ไปเร็วทุกครั้งครับผู้ชมครับ อีกหนึ่งเสน่ห์ครับท่านใดชอบสายนี้ก็สามารถจับจองกันได้ครับ ชมต่อที่ number เก้าคุณผู้ชมครับจะเป็นคอกเดียวกับ number แปดนะครับสไตล์แฟนซีลายทหารครับผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับพร้อม breed พร้อมพัฒนาครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหางกระดงชายน้ำก็จะเป็น pattern สีแฟนซีครับขึ้นมา cover ในส่วนของ body ลายทหารอีกทีหนึ่งนะครับ น้องพร้อม breed พร้อมพัฒนาครับท่านใดชอบสไตล์นี้ครับ number เก้าครับแบ่งที่หนึ่งแปดศูนย์เช่นเดียวกันครับ ชมต่อมาที่ number สิบคุณผู้ชมครับเป็นปลาหนุ่มดาวรุ่งที่เพิ่งขัดหัวเบาะขึ้นมาวันนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ น้องอาจจะยังกลางเครื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ pattern สวยมากครับแล้วก็ชุดนี้เป็นชุดที่กระโดงสวยนะคุณผู้ชม ผมชอบกระโดงที่คล้ายๆลายปีกผีเสื้อเลยครับก็คืออิทธิพลมาจาก copper นั่นเองครับ น้องยังเป็น junior อยู่นะครับคุณผู้ชมครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม นะ ชุดนี้ผมมี อี พี ที่แล้วผมมีมาแบ่งไปตัวหนึ่งก็ลงไปแป๊บเดียวก็ลูกค้าก็มาแบ่งปันไปเลยนะครับผู้ชมครับ ลองดูครับท่านใดชอบสไตล์กระดงสวยๆแบบนี้ครับ number สิบครับแบ่งที่สองห้าศูนย์ครับน้องยังเป็น junior size อยู่นะครับคุณผู้ชมครับเพิ่งคัดหัวบ่อ เกรดพ่อพันธุ์มาแบ่งปันให้ครับท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ ชมต่อมาที่ number สิบเอ็ดคุณผู้ชมครับ multicolor metallic copper ครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับคุณผู้ชมท่านใดชอบสไตล์ dragon แบบนี้ครับ number สิบเอ็ดครับไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับคุณผู้ชมครับแบ่งเบาๆที่หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ สีสันประมาณนี้ pattern dragon ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้ครับ ต่อมาที่ number สิบสองคุณผู้ชมครับ multicolor metallic copper ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดห้า ครับพร้อม breed พร้อมพัฒนาครับ ท่านใดชอบสไตล์นี้ครับก็สามารถจับจองได้ครับ pattern เครื่องนี้เป็นสีขาวเลยนะครับคุณผู้ชมครับ number สิบสองครับแบ่งที่หนึ่งแปดศูนย์ครับท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับช่องทางการติดต่อครับผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วครับค่าเดินทางเหมาเหมาที่แปดสิบครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะจองกี่ตัว F กี่ตัวก็แปดสิบครับ ชมต่อมาที่ number สิบสามมาดูสไตล์ dark dark บ้างคุณผู้ชมครับก็เป็นสไตล์ในส่วนของท่านใดชอบ ที่เป็น copper metallic สไตล์พายดำนะครับคุณผู้ชมครับ number สิบสามน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ปลาย หนึ่งจุดสี่ ต้นแล้วครับตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบสไตล์นี้ครับก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ number สิบสามครับแบ่งที่หนึ่งแปดศูนย์ครับ กลิ่นอายก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ ต่อมาครับ number สิบสี่ครับ Multicolor Galaxy ครับคุณผู้ชมครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ปลาย หนึ่งจุดสี่ ต้นครับ พร้อม breed พร้อมพัฒนาครับคุณผู้ชมครับท่านใดชอบสไตล์นี้ครับ มุกแบบนี้ครับก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ number สิบสี่แบ่งเบาๆที่หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ มาชมต่อที่ number สิบห้าครับคุณผู้ชมครับเป็นปลาดาวรุ่งคัดหัวบ่อขึ้นมาครับ เพิ่งคัดขึ้นมาวันนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับน้องจะยังกลางเครื่องไม่ค่อยดีนะครับยังเป็น junior size อยู่นะครับคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม นะคุณผู้ชมฟังไซส์ดีๆนะครับตัวนี้เป็น Green Back Metallic นะครับคุณผู้ชมตัวนี้สวยนะ ถ้า turn แล้วเข้าฟอร์มผมว่าน่าจะสวยเลยครับตัวนี้ครับน้องเพชรผู้นะครับไซส์ หนึ่งจุดสาม ยังเป็น junior size อยู่นะครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบสไตล์สีลาแล pattern แบบนี้ครับเอาไปฟอร์มได้ครับ number สิบห้าแบ่งที่สองห้าศูนย์ครับคุณผู้ชมครับ ชมต่อมาที่ number สิบหก คุณผู้ชมครับ ท่านใดมองหาในส่วนของที่ multicolor metallic copper base เหลืองนะครับคุณผู้ชมครับมาตัวนี้ผมแนะนำให้ครับคุณผู้ชมครับเหลืองฉ่ำๆเลยครับ แล้วผมแบ่งให้เบาๆด้วยครับ number สิบหก แบ่งแค่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับตะเกียบหล่อๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้ครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมครับ number สิบเจ็ด ครับ multicolor metallic copper ครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับคุณผู้ชมครับ พร้อม breed พร้อมพัฒนาครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นอายการผสมผสานระหว่าง copper แล้วก็ในส่วนของสายพันธุ์ metallic ครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบสไตล์แบบนี้ pattern แบบนี้คุณผู้ชมครับตะเกียบหล่อๆหางใหญ่ๆครับมีเสน่ห์มากครับตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ number สิบเจ็ดครับแบ่งที่ สองห้าศูนย์ ครับ ค่าเดินทางเหมาเหมาที่ แปดสิบ นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่อครับผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับ ชมต่อมาที่ number สิบแปด คุณผู้ชมครับ สายพันธุ์เป็น multicolor metallic copper ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ พร้อม breed พร้อมพัฒนาครับ ท่านใดชอบสไตล์นี้ก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ number สิบแปด แบ่งที่ สองห้าศูนย์ ครับ ชมต่อมาที่ number สิบเก้า คุณผู้ชมครับ สายพันธุ์เป็น multicolor metallic copper ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับ พร้อม breed พร้อมพัฒนาครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบสไตล์นี้ครับ แบ่งไปแบ่งปันเบาๆที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ครับ ค่าเดินทางเหมาเหมาที่ แปดสิบ นะครับ คุณผู้ชมครับ ชมต่อมาปลาหนุ่มดาวรุ่ง number ยี่สิบ บ้างครับคุณผู้ชมครับ multicolor metallic copper ครับ น้องยังเป็น junior size อยู่นะครับ เป็นปลาหัวบ่อคัดเกรดพ่อพันธุ์มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมครับหาง C shape เลยครับตัวนี้ครับ น้องยังเป็น junior size ที่ หนึ่งจุดสาม นะครับสีใกล้จะ full block แล้วครับคุณผู้ชมครับดูครับ number ยี่สิบ ครับแบ่งที่ หนึ่งแปดศูนย์ ครับท่านใดชอบ ก็สามารถจับจองได้นะครับ คุณผู้ชมครับใช้ breed ใช้ฟอร์มได้ยาวๆเลยครับตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ ต่อมาครับ number ยี่สิบเอ็ด ครับคุณผู้ชมครับมาดูสไตล์ลายทหารบ้างครับ น้องมาจากคอก multicolor metallic copper นะครับคุณผู้ชมครับดู pattern detail ครับตัวนี้ขาวหล่อเลยครับคุณผู้ชมครับ number ยี่สิบเอ็ด ครับแบ่งที่ หนึ่งแปดศูนย์ ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับคุณผู้ชมครับพร้อม breed พร้อมพัฒนาครับท่านใดชอบแบบนี้ครับก็สามารถที่จะจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับช่องทางการติดต่อผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกเรียบร้อยแล้วครับค่าเดินทางเหมาเหมาที่ แปดสิบ นะครับคุณผู้ชมครับ ชมต่อมาที่ number ยี่สิบสอง คุณผู้ชมครับ multicolor metallic copper ครับคุณผู้ชมดูสีสันความเป็น cop ครับ แล้วก็ อี พี นี้ครับ อี พี ที่แล้วครับคุณผู้ชมครับมี เอฟ ซี มาคอมเมนต์บอกว่าไม่ทันเลยนะครับ อี พี นี้ผมก็จัดให้อีกครับในพาราเบาๆครับ number ยี่สิบสอง แบ่งที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ครับ อี พี นี้นี่แบ่งปันในพาราที่เบาๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับจองให้ได้จองให้โดจองให้ทันครับคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ พร้อม breed พร้อมพัฒนานะครับคุณผู้ชมครับ number ยี่สิบสอง แบ่งที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ครับ มาชมต่อที่ number ยี่สิบสาม คุณผู้ชมครับ multicolor yellow base ครับน้องใส่หน้ากากมาด้วยครับตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ พร้อม breed พร้อมพัฒนาครับคุณผู้ชม number ยี่สิบสาม แบ่งที่ หนึ่งแปดศูนย์ ครับท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมครับ number ยี่สิบสี่ มาชมในส่วนของ Copper Style Light Form บ้างครับ เป็น pattern dragon แบบนี้ครับเป็นโทนสะอาดสะอาดครับคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม กว่าครับกำลังจะเดินทางเข้า หนึ่งจุดสี่ ครับท่านใดชอบครับ number ยี่สิบสี่ แบ่งเบาๆที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมครับ number ยี่สิบห้า ครับ multicolor yellow base ครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับ พร้อม breed พร้อมพัฒนาครับคุณผู้ชมครับท่านใดชอบ หรือมองหาในส่วนของที่เป็น multicolor yellow base ครับคุณผู้ชม number ยี่สิบห้า แบ่งให้เบาๆที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ครับ ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับพาราเบาๆครับ มาชมต่อที่ number ยี่สิบหก คุณผู้ชมครับ multicolor yellow base เช่นเดียวกันครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับ พร้อม breed พร้อมพัฒนาครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบสไตล์นี้ครับแบ่งให้เบาๆ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ค่าเดินทางเหมาๆที่ แปดสิบ ครับคุณผู้ชมครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมครับ multicolor metallic yellow base ครับ มี pattern pied ดำเข้ามาแจม breed เพิ่มเสน่ห์เพิ่มสีสันเข้าไปครับเนื้อเหลืองฉ่ำๆเลยครับคุณผู้ชมครับ number ยี่สิบเจ็ด แบ่งที่ หนึ่งแปดศูนย์ ครับท่านใดมองหาครับในส่วนของที่ multicolor metallic copper ตัวนี้สวยมากนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวน้องเนื้อเหลืองฉ่ำเลยครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ พร้อม breed พร้อมพัฒนาครับ number ยี่สิบเจ็ด ครับ แบ่งที่ หนึ่งแปดศูนย์ ครับต่อมาครับ number ยี่สิบแปด คุณผู้ชมครับมาดูในส่วนของที่เป็น dark dark บ้างครับสไตล์ pied ดำครับคุณผู้ชมครับ หางออกเป็น metallic ฟ้าฟ้าสี blue แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับพร้อม breed พร้อมพัฒนา base เป็น yellow นะครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบสไตล์นี้ครับก็สามารถจับจองได้ครับ number ยี่สิบแปด แบ่งที่ หนึ่งแปดศูนย์ ครับ ต่อมาครับ number ยี่สิบเก้า คุณผู้ชมครับมาดูป่าพัฒนาบ้างครับสไตล์ Black Armageddon หรือ Black Vanda นะครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบสไตล์นี้ครับตะเกียบยาวๆหล่อๆแบบนี้ครับ อีกหนึ่งการพัฒนาสายพันธุ์ของป่าป่าครับคุณผู้ชมครับ ก็จะมีกลิ่นอายความเป็นแวนด้าเข้ามาในฟินมาในเครื่องนะครับ number ยี่สิบเก้า แบ่งที่หนึ่งแปดศูนย์ครับคุณผู้ชมครับท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมครับ number สามสิบครับยังอยู่ที่ป่าพัฒนาครับในส่วนของ theme Black Vanda หรือ Black Armageddon นะครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบสไตล์ป่าพัฒนาแบบนี้ครับดู pattern น้อง ตะเกียบยาวๆสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยครับอีกหนึ่งสไตล์ของป่าพัฒนาครับ number สามสิบครับแบ่งที่หนึ่งแปดศูนย์เช่นเดียวกันครับท่านใดชอบ ก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ ชมต่อมาที่ number สามสิบเอ็ดคุณผู้ชมครับจาก number สามสิบเอ็ดถึง number ห้าสิบนี่จะเป็นน้องเพศเมียทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมครับ เริ่มต้นด้วย number สามสิบเอ็ดครับ multicolor อวตารครับมาสาวลายตุ๊กแกครับคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับพร้อม breed พร้อมพัฒนาครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดมองหาครับแม่พันธุ์ลายตุ๊กแก base เป็น yellow นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ครับ ทางฟาร์มขุนไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับพร้อม breed ครับคุณผู้ชมครับ number สามสิบเอ็ดแบ่งที่สามห้าศูนย์ครับคุณผู้ชม ช่องทางการติดต่อผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วครับค่าเดินทางเหมาเหมาที่แปดสิบนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ว่า F กี่ตัวจองกี่ตัวก็แปดสิบครับ ต่อมาที่ number สามสิบสองคุณผู้ชมครับ multicolor metallic ครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับ พร้อม breed พร้อมพัฒนาครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบสไตล์นี้หรือมองหาแม่พันธุ์สีตรีมประมาณนี้ครับ number สามสิบสองแบ่งที่หนึ่งแปดศูนย์ ก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมครับ number สามสิบสามมาชมแม่พันธุ์ตัว top top ที่ทางฟาร์มเลือกใช้ breed ใช้พัฒนาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ multicolor อวตารครับคุณผู้ชมครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ metallic ครับ ตัวนี้เก็ตลายตุ๊กแกเดินได้บันเทิงเริงใจดีจริงๆเลยครับอันนี้ทางฟาร์มเลือกใช้ breed แล้วหนึ่งครั้งนะครับคุณผู้ชมครับ ลองดูครับท่านใดชอบหรือว่าหลงไหลในส่วนของแม่พันธุ์ลายตุ๊กแกครับ น้องเต็มฟอร์มเลยนะครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ หนึ่งจุดสี่ กำลังจะเดินทางเข้า หนึ่งจุดห้า นะครับตัวนี้ ลายตุ๊กแกเดินทั้งตัวเลยครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดมองหาแม่พันธุ์ดีๆในส่วนของอวตารสักหนึ่งตัวครับแนะนำตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมดูลายตุ๊กแกของน้องครับ พาราจะขยับขึ้นมานิดนึงครับที่หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ครับคุณผู้ชมครับตัวครับ ตัวเดียวจบเลยครับตัวนี้คุณผู้ชมครับลองดูท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมครับ number สามสิบสี่ครับมาดูสไตล์ dark dark บ้างครับท่านใดชอบสไตล์ pied ดำครับคุณผู้ชมครับ น้องเพศเมียไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับพร้อม breed พร้อมพัฒนาครับคุณผู้ชมครับ pied ดำแบบนี้ครับ metallic copper on skin ครับ number สามสิบสี่ครับแบ่งที่หนึ่งแปดศูนย์ครับท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ ชมต่อมาที่ number สามสิบห้าเลยครับคุณผู้ชมครับ Black Star ครับท่านใดมองหา แม่พันธุ์ Black Star ครับ base ดำๆแบบนี้คุณผู้ชมครับลำเม็ดกระจายได้ดีแบบนี้ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับพร้อม breed พร้อมพัฒนาครับคุณผู้ชมครับ number สามสิบห้าแบ่งที่สองห้าศูนย์ครับท่านใดชอบก็ สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ ดู pattern ดู detail ดูมุกของน้องครับ ตามทั้งตัวเลยครับตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ มาชมกันต่อที่ number สามสิบหกกับแม่พันธุ์ Yellow Base ครับ multicolor metallic copper ครับคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับ base น้องเป็น yellow นะครับ base เหลืองนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ครับ พร้อม breed พร้อมพัฒนาครับท่านใดชอบในส่วนของ metallic cop base เหลืองครับตัวนี้ตอบโจทย์ครับคุณผู้ชมครับ number สามสิบหกแบ่งเบาๆที่หนึ่งแปดศูนย์เองครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ครับ ต่อมาครับพาคุณผู้ชมมาชมปลาชุดใหม่ครับที่เป็น multicolor yellow base ครับคุณผู้ชมครับ แต่ชุดไหนเราพัฒนาโครงสร้างมาหางใหญ่อลังการเลยครับอันนี้น้องเพศเมียเป็น junior size นะครับคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม เองครับดูความเหลืองและดูเครื่องของน้องครับคุณผู้ชม อลังการงานสร้างเลยครับชุดนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวสักพักก็จะมีน้องในส่วนของที่เป็นน้องเพศผู้มาแบ่งปันในชุดนี้ให้ด้วยนะครับผู้ชมครับเริ่มทยอยคัดขึ้นฟอร์มครับ อันนี้คัดหัวบ่อมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมก่อนครับในส่วนของ Multicolor Yellow Base ครับ ท่านใดมองหาในส่วนของ base Foundation ที่เป็น Yellow Base ดีๆครับแนะนำชุดนี้ครับแต่ ชุดนี้ยังเป็น junior size นะคุณผู้ชมเน้นย้ำนะครับน้องแค่ไซส์ หนึ่งจุดสามเองนะครับดูเครื่องน้องครับ ดูความเหลืองครับฉ่ำมากตรงนี้ครับ number สามสิบเจ็ดครับแบ่งที่สองห้าศูนย์ครับท่านใดชอบ ก็สามารถจับจองได้ครับคุณผู้ชมครับ ชมต่อมาที่ number สามสิบแปดคุณผู้ชมครับสายพันธุ์เป็น multicolor อวตารครับ crossbreed กับ multicolor metallic ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ปลาย หนึ่งจุดสี่ ต้นครับพร้อม breed พร้อมพัฒนาครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบสไตล์นี้ครับก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ number สามสิบแปดแบ่งที่สองห้าศูนย์ครับคุณผู้ชมครับ base น้องเป็น yellow นะครับ ชมต่อมาที่ number สามสิบเก้า คุณผู้ชมครับ อันนี้จะเป็นคอกเดียวกับ number สามสิบแปด นะครับ base น้องเป็น yellow เช่นเดียวกันครับ ไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับ พร้อม breed พร้อมพัฒนาครับ คุณผู้ชมครับ ท่านใดมองหาแม่พันธุ์ base นี้ธีมนี้สไตล์นี้ครับ ก็สามารถจับจองได้นะครับ คุณผู้ชมครับ number สามสิบเก้า แบ่งที่ สองห้าศูนย์ ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ คุณผู้ชมครับผมปักไว้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วครับ ค่าเดินทางเหมาเหมาที่ แปดสิบ นะครับคุณผู้ชม ต่อมาครับ number สี่สิบ คุณผู้ชมครับมาดูสไตล์เหลืองๆบ้างครับ น้องมาจากคอก multicolor metallic นะครับยีนตัวเป็น yellow galaxy นะครับคุณผู้ชมครับ เหลืองฉ่ำเหลืองใบเหลืองกล้วยหอมแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบสไตล์เหลืองๆครับ number สี่สิบ แบ่งเบาๆที่ หนึ่งแปดศูนย์ ครับคุณผู้ชมครับลองดูครับ ชมต่อมาที่ number สี่สิบเอ็ด คุณผู้ชมครับ มาดูสไตล์ในส่วนของที่เป็น dark dark pied ดำบ้างครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับ พร้อม breed พร้อมพัฒนาครับ base น้องเป็น yellow นะครับ คุณผู้ชมครับผมขุนไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ number สี่สิบเอ็ด แบ่งที่ หนึ่งแปดศูนย์ ครับ ท่านใดชอบสไตล์นี้ครับ คุณผู้ชมครับ ก็สามารถจับจองได้นะครับ น้องพร้อม breed เลยครับขุนไว้ให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมครับ number สี่สิบสอง ครับ อันนี้เป็นปลาชุดที่คัดหัวปอกเกตแม่พันธุ์มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมนะครับ สายพันธุ์เป็น multicolor metallic ครับเอา crossbreed กับ multicolor อวตารครับน้องเป็น junior size นะครับคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ครับคุณผู้ชมต้องเอาไปขุนต่ออีกหน่อยนะครับ ชุดนี้แต่ก็สีใกล้จะ full block แล้วครับคุณผู้ชมครับก็คือเป็นกลุ่มเกล็ดเคลือบเงานะครับ แล้วก็ผสมผสานกับเจ้าลายตุ๊กแกครับ number สี่สิบสอง แบ่งที่ สองห้าศูนย์ ครับคุณผู้ชมครับ ชมต่อมาที่ number สี่สิบสาม คุณผู้ชมครับ multicolor metallic copper ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับดูสีสันของน้องดู pattern น้องครับ number สี่สิบสาม แบ่งที่ หนึ่งแปดศูนย์ ครับ ท่านใดชอบสีสันธีม pattern ประมาณนี้ก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมครับ number สี่สิบสี่ ครับสายพันธุ์เป็น multicolor อวตารเอา crossbreed กับ multicolor metallic ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับ ท่านใดชอบสไตล์ pied ดำแบบนี้ครับคุณผู้ชม ก็สามารถจับจองได้ครับ number สี่สิบสี่ แบ่งที่ สองห้าศูนย์ ครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมครับ number สี่สิบห้า ครับ มาดูสไตล์ pied ดำบ้างครับ สายพันธุ์เป็น multicolor อวตารครับ aqua speed กับ metallic เช่นเดียวกันครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับ number สี่สิบห้า แบ่งที่ หนึ่งแปดศูนย์ ครับ ท่านใดชอบสไตล์นี้ครับ ก็สามารถจับจองได้นะครับ body ยาวๆเม็ดลายตุ๊กแกเริ่มเดินครับคุณผู้ชมครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมครับ number สี่สิบหก มาดูในส่วนของ kob ดำบ้างครับ Black Copper ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดที่พัฒนาโครงสร้างนะ อันนี้เป็นปลาคัดหัวบ่อนะครับ เป็นปลาเด็กนะครับ ในส่วนของที่เป็นแม่พันธุ์ไซส์ junior ครับที่เพิ่งคัดขึ้นมา น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม นะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นกลิ่นอายสไตล์ความเป็น kob ดำแบบนี้ครับ number สี่สิบหก ครับ แบ่งที่ สองห้าศูนย์ ครับ ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้ครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมครับ number สี่สิบเจ็ด multicolor metallic ครับ อันนี้เป็นปลา junior size นะครับ คัดหัวบ่อเกรดแม่พันธุ์ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม เองนะครับคุณผู้ชมครับ ยังเป็นไซส์ junior อยู่นะครับ ไปใช้ breed ใช้ฟอร์มได้ยาวๆเลยครับ คุณผู้ชมครับ สีสัน full block เลยครับ number สี่สิบเจ็ด แบ่งที่ หนึ่งแปดศูนย์ ครับ ท่านใดชอบสไตล์นี้ครับ ก็สามารถจับจองได้นะครับ คุณผู้ชมครับ ต่อมาครับ number สี่สิบแปด multicolor metallic เช่นเดียวกันครับ คุณผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับ พร้อม breed พร้อมพัฒนาครับ แบ่งปันเบาๆครับ ตัวนี้คุณผู้ชมครับ number สี่สิบแปด แบ่งที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ครับ ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับ คุณผู้ชมครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมครับ number สี่สิบเก้า มาดูสไตล์ kob ดำบ้างครับผู้ชมครับ base เป็น yellow นะครับ ตัวนี้น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดมองหาในส่วนของที่เป็น kob pied ดำนะครับคุณผู้ชม number สี่สิบเก้า ครับ แบ่งที่ หนึ่งแปดศูนย์ ครับ ค่าเดินทางเหมาเหมาที่ แปดสิบ นะครับคุณผู้ชมครับ ช่องทางการติดต่อผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาครับ number ห้าสิบ ครับคุณผู้ชมครับ ตัวสุดท้ายของ อี พี นี้ครับ น้องเพศเมียไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับ multicolor metallic ครับ ผมขุนไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ base น้องเป็น yellow นะครับ สีสัน full block เลยครับ คุณผู้ชมครับ number ห้าสิบ ครับ แบ่งที่ สองห้าศูนย์ ครับ ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับ คุณผู้ชมครับ ช่องทางการติดต่อผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วครับ ค่าเดินทางเหมาเหมาที่ แปดสิบ ครับ อี พี นี้เอาไว้เท่านี้ครับ คุณผู้ชมครับ เลี้ยงปลาให้สนุกแล้วก็เลี้ยงปลาให้มีความสุขครับ คุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ